ไม่ไม่ได้เน้นลูกคอกนะเน้นปั้นเดียว แต่ตีผ่านเฉยๆนั่นแน่ยังไง
มันโดนซัดตูม
อ่าบางทีมันก็มีนะมันไล่กินลูกปลาอยู่ อะไรผมมาวันนี้ไม่ฮอตเลยอะ เมื่อวานตีตรงไหนก็กัดเลย
พาแม่
ฮะ
พาแม่ไปกินบ้าง
เนี่ยเจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้ของเนี้ย
เมียกูรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่
<laughs>
ซื้อไว้หกหกห้า หวยออกหกห้า
เฮ้ยสามตัวหน้าลุ้นเอาที่หลัง
อืมผมไม่น่าเลยไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้จำเลยสถานที่หน้า
กันนั่นนะเดเฮ้ยเฮ้ย โดนเหี้ยโดนเฉยวะไอ้ห่าแม่มันด้วย <laughs> ห่าเอ้ย อะไรวะยกยกใส่กัดเฉยเฮ้ย ฮะ ปลาเดียวว่ะปลาเดียวจริงไม่ใช่แม่คอกหรอก จริง เราดูท้องเราดูท้องให้ อย่างเงี้ยน่าจะเป็นปลาเดี่ยวผมไม่น่าจะเป็นแม่คอกนะดูดิ ดูสภาพมันเนี่ยเนี่ย อ้วนปุ๋ยเลย เนี่ย ไม่ใช่หรอมั้งนะเชษ เออ อ้วนเลยอะไรวะแต่ตีผ่านแม่คอกบางทีมันมีปลาที่จ้องจะกินลูกคอกนะครับคอกขนาดเมื่อวานผมก็ตีนะครับคอกนี้ ก็มันก็ไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ยครับใส่เข้าไปครับผมฝากไว้ด้วยครับผมจะปล่อยดีไหมเนี่ย ไม่ปล่อยดีกว่าเนาะ อ้วนเกิน <laughs> โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผม <laughs> สุดยอดมากครับบอกแล้วมันตีผ่านแม่คอกเผื่อบางทีมันมีปลาที่จ้องจะกินลูกปลานะครับลูกลูกคอกนะครับก็บางทีมันก็ไม่อาจจะใช่แม่คอกเสมอไปนะครับก็อย่าอย่าว่ากันนะครับบางทีครับแต่ถ้าเกิดเป็นแม่คอกจริงอะลายมันจะ ท้องมันจะออกลายๆแล้วก็ตัวมันจะออกแบบผอมๆหน่อยนะครับยาวๆอะไรพวกนี้ครับอันนี้อ้วนเป็นหมูเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้ายักษ์ยางจิ๋วครับผม สุดยอดมากครับ